ไอ้พวกมือปืนเนี่ยคงจะเป็นมือปืนกระจอก แต่ไอ้เหยินมันเคยบอกว่ามันเคยมีศัตรูแถวนี้ ไอ้มือปืนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบใส่ชุดดำ
ดีนะมีแดงอยู่บ้าง
ไอ้พวกนี้มันชอบใส่หมวกดำ เฮ้ยแต่งตัวเหมือนพระหนีเที่ยวส่วนใหญ่พวกมือปืนเนี่ยมันจะไม่ใส่แว่น มันจะเหน็บแว่นไว้ มันมีรอยสักเยอะทั้งตัว แต่เหี้ยลบไปยังลบอยู่นะ ไอ้ยัน เออกูไม่เชื่อว่ามึงขายา เออแล้วนี่มีใครไปตามเมียเขาหรือยังเนี่ย
ยายเร็วเข้ายาย เร็วยาย
อะไรนะ
ตา
ชา ผัวแก
ไอ้เยิน ไอ้เยินมึงมานอนนี่ทำไมเหรอ
มันถูกยิงตายอะสิ
ที่ ที่บ้านก็มีมึงทำไมไม่นอน ลุกขึ้นมาคุยกับกูใครทำมึงฮะ
รู้หรือเปล่า ว่าทุกคนนะเขาบอกว่ามันนะค้ายาบ้า
ขาพ่อขาแม่มึงเหรอ
เออเอาแล้วมาด่ากูเรื่องอะไรวะเนี่ยแต่ไม่เชื่อในยายดูดิหลักฐานที่อยู่ในมือเลยยาแล้วนี่ก็เงินหลักฐานเนี่ย
ไม่จริงกูขอเถียงไม่จริงมันไม่ได้ขายไม่ได้ค้าขายยาบ้าไม่จริงใครมายัดให้มันหรือเปล่า
งานเนี่ยสงสัยจะมีคนจัดฉากแน่ๆเพราะไอ้เหยินมันไม่ใช่คนแบบนี้ไอ้คนจัดฉากไอ้คนฆ่าเนี่ยมันคงจะอยู่แถวๆนี้แหละ
อย่าให้กูรู้นะถ้ากูรู้แล้วมึงเอ้ยมึงเจอกับกูแน่
ใจเย็นยายใจเย็นให้เป็นเรื่องของทางการดีกว่าเออหนูทำงานอยู่แถวนี้หรือเปล่าจ๊ะ
ไอ้เหยิน ไอ้ เหยินเหยิน
ค่ะชอนนี่อยู่แถวนี้ค่ะ
เออรู้จักสองคนข้างหลังนั้นไหม เฮ้ยสองคนนี้เป็นคนที่ไหนอะ
โอ้ยผมเป็นเซลล์ส่งเอกสาร